ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาแถวพระราม 9ค่ะตรงนี้นะคะก็คือพระราม 9ตัดใหม่แล้วส่วนร้านอาหารที่มาเยี่ยมนะคะคือร้านติสอะร้านนี้จะเป็นอาหารสไตล์หรือเป็นตำรับฟิวชั่นเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาริยาไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในบริเวณของร้านแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นรายการอาหารที่พิเศษที่ไว้ต้อนรับท่านผู้ชมหรือว่ามีโปรโมชั่น พิเศษไว้ต้อนรับด้วยเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปพบกับทางผู้จัดการหรือเจ้าของร้านเลยนะคะคุณอิสฮากอรุณโอดค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะคะเรามาพูดถึงรายการอาหารในวันนี้นะคะว่า
ผมอิสฮาก รุนโอดครับ ครับ
คุณอิสฮากจะทำรายการอาหารอะไรนะคะ
ครับวันนี้ก็จะเป็นหมี่ผัดสิงคโปร์ครับ ครับผม
ก็วิงผัดสิงคโปร์เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
ครับก็จะมีเส้นหมี่ครับ มีเนื้อแดงอบ มีกุ้งลวก มีแครอทหั่นฝอย มีต้นหอมหั่นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับมีน้ำมันพืชกระเทียมสับนะครับขิงหั่นเต๋า ผงกะหรี่ครับ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายแล้วก็ไข่ไก่ครับ
คือขั้นตอนการทำเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปดูในครัวกันเลยนะคะว่าเริ่มทำกันอย่างไรนะคะ ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้อริยามาอยู่ในครัวแล้วนะคะตอนนี้นะคะจะทำหมี่ผัดนะคะ สิงคโปร์ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับพ่อครัวคุณก๊อฟนะคะหรือคุณอธิวัฒน์ศรีทองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะเดี๋ยวคุณอธิวัฒน์จะทำให้ดูเลยคุณอธิวัฒน์มาเริ่มทำเลยนะคะ
ครับผม
รายการอาหารรายการนี้อย่างที่ทราบจากท่านผู้ชมว่ายอดฮิตมีผู้ชมสั่งพอสมควรนะคะ
ครับผม
ใส่น้ำมันก่อนนะคะ
ครับผม แล้วก็จะเป็นกระเทียม
ค่ะ
ตอน
กระเทียมที่เราสับแล้วนะคะ
ครับกระเทียมสับแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยขิงซอยครับผม
ค่ะ
แล้วก็ผัดให้มีความหอมนิดนึงครับ
ค่ะ นะคะ
จะเป็นเนื้อแดงครับอันดับแรก
เนื้อแดงค่ะ
ใช่
หมายความว่าเนื้อเนี่ยสุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็เปื่อยนุ่มแล้วนะคะ
ครับเนื้อนี่สุกแล้ว ครับแล้วก็จะเป็นกุ้งที่เราลวกเสร็จไปแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ผัด
ใช้ไฟน่าจะปานกลางนิดนึงนะคะคุณก๊อฟนะคะ
ครับผม
นะคะ
ต่อไปก็ใส่เป็นไข่ไก่นะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็จะเป็นเส้นหมี่ขาวที่เราลวกไว้แล้ว
ถ้าไม่เป็นเส้นหมี่ก็ได้เส้นเล็กก็ได้
ครับหรือจะเป็นเส้นเล็กก็ได้ครับ แล้วแต่หาที่หาซื้อได้สะดวกเลยครับตอนนี้ครับ
ค่ะ นะคะ
เป็นน้ำตาลทรายครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำมันหอยนะครับ
ค่ะ
ตามด้วยเป็นผงกะหรี่
ค่ะ กลิ่นผงกะหรี่นะคะโชยหอม
สิ้นมันไม่ค่อยสุก
นะคะ
ก็จะเป็นผักเลยพี่ชีฟ้าแดงครับ
ค่ะ ที่เราหั่นเป็นฝอยแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นต้นหอม
ค่ะ
แครอทครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจัดใส่จาน จานนี้ภรรยาเคยทานแล้วนะคะเหมาะสำหรับคนที่ หมายถึงว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะทานที่รสชาติไม่จัดมาก
ครับผม
และนี่คือ
มีสิงคโปร์ครับ
หมี่สิงคโปร์แล้วก็กุ้งกับเนื้อแดง
กุ้งกับเนื้อแดงครับ
นะคะ หน้าตาพร้อมรับประทานแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม คุณอิสฮะคะหลังจากที่ทำอาหารให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วเนี่ยค่ะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์มาฝากทางร้านด้วยนะคะ
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์
ครับขอบคุณครับ
ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับทางร้านพิซซ่าด้วยค่ะ
ครับผม
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะคุณอิสฮะเป็นน้ำมันพืชเอมอรัลนิวทริเบลนค่ะเป็นน้ำมันพืชสุขภาพที่ต้องใช้ประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะยินดีค่ะตรงนี้นะคะอยากให้บอกท่านผู้ชมว่านอกเหนือจากรายการอาหารในวันนี้แล้วเนี่ยทางร้านมีรายการอาหารอะไรที่อยากแนะนำเพิ่มเติมจากรายการอาหารในวันนี้บ้างอะค่ะ
ครับก็จะมีตัวที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น ซีซ่าสลัดไก่ย่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบะหมี่แห้งเนื้ออบนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นอาหารหนักหน่อยก็จะเป็น เนื้อสันในย่างซอสสองสไตล์ครับ
ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมค่ะมีเค้กนะคะเป็นที่ทางร้านทำเอง
ใช่ครับ
ทราบมาว่าน้องสาวเนี่ยจะเป็นคนดูแลแล้วก็ทำเองก็อยากตอกย้ำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่าเค้กโดยทั่วไปถ้าไม่ใช่เค้กที่มีตราฮาลาลนะคะถ้าเค้กที่จำหน่ายในทั่วไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเค้กที่ไม่ใช่ของคาวก็ตามแต่นะคะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่สามารถรับประทานได้เพราะส่วนผสมตรงหน้าเค้กนะคะจะเป็นยังไงบ้างช่วยบอกท่านผู้ชม
ใช่ครับเป็น ครับ เป็นบางชนิดมันก็จะมีพวกเจลาตินนะครับหลายๆตัวครับผม
ค่ะ ซึ่งมุสลิมจริงๆแล้วก็บริโภคไม่ได้ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากบอกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามารับประทานเค้กที่นี่นอกจากเค้กจะได้รสชาติแล้วเราก็ได้รับประทานเค้กที่ฮาลาลนะคะของมุสลิมได้สนับสนุนสินค้ามุสลิมด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งร้านเปิดวันไหนถึงวันไหนเวลากี่โมงคะคุณอิสฮา
ร้านเปิดทุกวันครับตั้งแต่11โมงถึง3ทุ่มครับ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงถนนพระราม 9ตัดใหม่
ครับผมคือถ้ามาจากถนนศรีนครินทร์เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระราม 9นะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ซ้ายมือเลยครับพระราม 9ซอย 58ครับเข้ามาในซอยนิดเดียวเจอร้านขวามือเลยครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่อยากออกจากบ้านมารถติดก็สามารถโทรสั่งอาหารที่ร้านได้
ค่ะ
ถ้าในราคาที่เกิน500 บาทขึ้นไปเราบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับ
ที่ชอบที่สุดก็คือว่ามุสลิมไม่ว่าไปที่ไหนต้องหาที่ละหมาด แม้ว่าไม่มีที่ละหมาดก็ละหมาดตรงไหนก็ได้ แต่ที่นี่มีห้องละหมาดไว้บริการ
ครับผม
ตลอดอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็โทรมาสั่งนะคะ เบอร์โทรศัพท์จะอยู่ท้ายรายการนะคะสำหรับต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนนะคะเพิ่มพูนริสกีให้กับทางร้านด้วยค่ะ
ได้ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวสักกันรอครับ
อามีนค่ะนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับครัวฮาลาลวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้านะคะท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามชมนะคะมีรายการอาหารพิเศษมาฝากท่านผู้ชมอีกค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ผัดหมี่สิงคโปร์ใช้เนื้ออะไรกเนื้อสดขอเนื้อแดง ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง1ชุดค่ะ